โอ้ยกูเบื่อตัวละครนี้แล้วว่า ลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดูบ้างดีกว่า เอาตัวนี้แหละแล้วไปแกล้งคน กูจะใช้เสียงนี้ไม่ได้อะฮึมอะแห่มอมอหึมหืมห้ามห้าม
โอเค ใช้เสียงนี้ละคงเนียนอยู่ละมั้ง ไปหากลุ่มเขาดีกว่า คุณทำมีจุ่มไหมคะ
มีครับทำไมเราครับ
นั้นฉันขอเข้ากลุ่มของคุณได้ไหม
ได้ครับ เอาไม่มีใครออนดิสเลยหรอเนี่ย
Add everyone. Add everyone. Add everyone.
มึงจะมาองมาแอดหาพ่อมึงหรอ ก็กูจะเรียกพวกมึงมาเพื่อที่จะถามว่าให้น้องคนหนึ่ง เข้ากลุ่มเราได้ไหม
มึงก็เอาเข้ามาดิ
เออเออ Pussy underscore 345 AD. Wave 005.
มาแนะนำตัว
ผมชื่อเวฟอายุ 19
ผมชื่อเบส อายุ18
กูขอไม่แนะนำตัวนะ
ทำไมล่ะ
กูไม่ชอบผู้หญิง
ทำไมไอ้บอยมันนิสัยแตกต่างไปวะ ไม่เป็นไรนะเธอไม่ต้องไปสนใจมัน มันชื่อบอยอายุ20
โอเคค่ะ ฉันชื่อยูดเฮ้ยไม่ใช่สิ ฉันชื่อแพรอายุ16ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
เราไปเล่นเกมกันไหม
ได้สิ
เอาแมปอะไรดี เคร
30 minutes.
เธอเล่นเก่งนะเนี่ยแพร
ขอบคุณนะเบนเราเริ่มง่วงแล้วอะเราขอไปนอนพักก่อนได้ไหม
ได้เลยแพร แกล้งเป็นผู้หญิงนี่สนุกชะมัดเลย 555 นอนพักดีกว่า
5-6 minutes.
เอาสวัสดีบอไอ้นี่มันเป็นอะไรของมันวะลองโทรหาดีกว่า
มึงมีอะไรหะ เลิกยุ่งกับกูสักทีจะไม่ได้เลยหรอ กูบอกแล้วไงว่ากูไม่ชอบผู้หญิง
แสดงว่านายชอบแค่ผู้ชายงั้นเหรอ
ก็ใช่ไงถามมาก
ถ้ามันรู้ว่ากูเป็นผู้ชายมันจะเป็นยังไงเนื้อใบหน้ายิ้มยอก ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวกูดักฉีก อ้าวนี่ไงแพรมาแล้ว
เรามาลองคุยกันไหมว่าพรุ่งนี้เราจะไปนอนบ้านใคร
แต่ที่แน่ๆกูไม่ไปนอนที่บ้านอีแพรแน่ๆ
หุบปาก
ทุกๆคนก็เคยไปบ้านของทุกคนมากันหมดแล้ว ยกเว้นแพรเพราะแพรเพิ่งเข้ามาใหม่ งั้นเราลองไปนอนค้างคืนที่บ้านของแพรกัน
กูไม่ไปแน่อีสัตว์
ถ้ามึงไม่ไปกูจะเอาขังใครไปตามหามึงนะ
เออไปก็ได้กูยังไม่อยากเป็นหมัน
ชิบหายและความแตกแน่ๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ว่า พวกมันคงไม่ว่าอะไรกูหรอกมั้ง